อนเนี่ยนะฮะโอกาสมันจะเพิ่มขึ้นอีกนะจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยบอกว่ามันมีโอกาสจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก 4% แล้วหนี้ครัวเรือนเนี่ยครับมันจะกลายเป็นตัวถ่วงเรื่องของระบบเศรษฐกิจไทยหรือไม่อะไรอย่างไรเดี๋ยวอันนี้เนี่ยต้องให้พี่ต้อมนั้นได้อธิบายสวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับพี่ถาครับน้องหมิวครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็อย่างที่พี่ถาบอกแล้วนะว่าไอ้ตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยคือณเวลานี้เนี่ยก็ไม่ใช่เวลานี้เราพูดกันมานะครับปีกว่าๆ2
สวัสดีค่ะ
ปีละนะแล้วก็เริ่มพูดกันมากขึ้นเรื่อยๆนะประหนึ่งว่าโอ้โหถ้าหนี้ครัวเรือนขนาดนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยจะไปยังไงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยแต่ไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์หรือว่าสำนักงานพัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมทั้งเฮาส์อื่นๆก็คือสำนักวิจัยเศรษฐกิจอื่นๆของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมุ่งเน้นไปบอกว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับการบริโภคของภาคประชาชนดังนั้นเนี่ยนะถ้าประชาชนมีหนี้แล้วนะครับมีหนี้แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีกำลังซื้อไม่มีกำลังซื้อมันก็จะไปมีปัญหานะครับแล้วก็การบริโภคภาคประชาชนเนี่ยมันคือตัว C มันคือหนึ่งในเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับของประเทศเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เลยไปสำรวจสถานภาพหนี้ครัวเรือนไทยในปี 2567 นะครับจากประชาชนนะครับใช้กลุ่มตัวอย่างประมาณสัก 1,300 กว่าตัวอย่างนะครับแล้วก็สำรวจตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายนที่ผ่านมาไปพบนะครับไปเจอว่าปัจจุบันนี้หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยนะครับใกล้เคียงกับปี 2566 นะหนี้ครัวเรือนก็คือครัวเรือนไทยเนี่ยมีหนี้สินเนี่ยใกล้เคียงกับปี 2566 แต่ว่าอย่างไรก็ตามใกล้เคียงกับปี 2566 เนี่ยถามว่าตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะมันอยู่ที่นะครับเฉลี่ยครัวเรือนละ 606,378 บาทนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในรอบ 15 ปี 15 ปีนับตั้งแต่เมื่อไหร่นับตั้งแต่มีการสำรวจนะในปี 2552 เป็นปีเริ่มต้นเนี่ยถึงวันนี้เนี่ย 15 ปีเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงสุดนะครับโดยบอกว่าเป็นตัวเลขหนี้นะครับเป็นตัวเลขหนี้ที่เพิ่มขึ้นจากปี 2566 เนี่ย 8.4% แยกเป็นหนี้ในระบบ 69.9% อันนี้โอเคนะครับแล้วก็หนี้นอกระบบเนี่ยที่เหลือก็คือ 30.1% ซึ่งกลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ก็ยอมรับนะบอกว่าว่าจะเป็นหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเทียบกับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับโดยกลุ่มตัวอย่าง 89.9% บอกว่า นะพวกเขาเนี่ยมีเฉพาะหนี้ในระบบนะครับแล้วก็อีก 39.8% บอกว่ามีทั้งในระบบและนอกระบบเลยนะครับอีก 0.3% นะครับบอกว่ามีเฉพาะหนี้นอกระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยขนาดบอกว่าแค่ 0.3% นะครับมีเฉพาะหนี้นอกระบบเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าตัวเลขหนี้นอกระบบเนี่ยเผลอๆมันจะแตะแสนล้านนะคือมันสูงมากอะนะครับ 0.3% เนี่ยนะครับเกือบแสนล้านแล้วถ้าทั้งระบบเนี่ยมันจะยังไงกันแบบไหนนะครับอันนี้มันก็เป็นประเด็นทีนี้ก็ถามต่อว่าหนี้อันดับแรกเนี่ยหนี้ที่มากที่สุดเนี่ยเป็นหนี้มาจากอะไรเขาบอกโอ้โหไม่มีอะไรก็บัตรเครดิตนั่นแหละนะครับถามว่าบัตรเครดิตเนี่ยที่บอกว่ามากเนี่ยมันมากขนาดไหนก็บอกว่าอยู่ในระดับนะครับที่สูงถึง60%นะของมูลหนี้ทั้งหมดนะแล้วก็ตามบัตรเครดิตมาก็คือนะครับตามหนี้บัตรเครดิตมันก็คือหนี้ค่าใช้จ่ายเพื่อยานพาหนะและค่าเดินทางนะครับรวมทั้งหนี้ส่วนบุคคลเพื่อการอุปโภคบริโภคประจำวันอันนี้ก็คือเป็นหนี้มากินเป็นหนี้มาใช้อ่ะนะเราเห็นบอกกินรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ75 บาทนะยังสั่งไรเดอร์ให้มาส่งอาหารข้าวกะเพรานะครับกล่องละ120 บาทกล่องละ100 บาทเนี่ยนะครับเราก็ยังกินกันอยู่นะก็แปลกเหมือนกันนะครับว่ามันอะไรไงแบบไหนอันนี้นะครับก็เป็น อันดับของหนี้นะที่เป็นอยู่นะครับว่าบัตรเครดิตมาอันดับ1เลยยานพาหนะการเดินทางอันดับ2แล้วก็กู้มากินกู้มาใช้เป็นอันดับ3แล้วถามต่อว่าโอ้โหมีหนี้ขนาดนี้เนี่ยคุณมีเงินออมเก็บกันไว้บ้างไหมนะครับก็ปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่าง48.1% บอกไม่เคยออมเลยไม่เคยออมเลยนะเกือบ 50% เกือบครึ่งหนึ่งนะครับของกลุ่มตัวอย่างอันนี้ก็ถือว่าเป็น sampling นะครับถือว่าเป็น เขาเรียกเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศนะเพราะ 1,300 ตัวอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็สำรวจทั่วประเทศด้วยบอก 48.1% เนี่ยไม่เคยเก็บออมเลยอีก 22.6% บอกว่ามีเงินเก็บเพียงพอสำหรับเป็นค่าใช้จ่าย6เดือนขึ้นไปโอ้โหนี่ถือว่าดีนะส่วนอีก 16% บอกว่ามีเพียงพอในการใช้จ่ายไม่เกิน6เดือนคือ3เดือนถึง6เดือนและที่เหลือ 13.3% บอกว่ามีเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายน้อยกว่า3เดือนนั่นคือมีเงินเก็บสมมติตกงานเนี่ยครับใช้ได้มีเงินเก็บไม่ถึง3เดือนแล้วถ้าพ้น3เดือนแล้วไม่มีรายได้หรือไม่มีงานทำก็ตัวใครตัวคนนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับเรื่องเงินออมส่วนรายรับของครัวเรือนไทยเราเป็นไงบ้างนะครับณเวลานี้ก็บอกว่ารายได้ แล้วก็เมื่อไปเทียบกับรายจ่ายของครัวเรือนในปัจจุบันและกลุ่มตัวอย่าง 46.3% เนี่ยนะครับบอกว่ามีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายนะมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ 46.3% เนี่ยนะครับรองมา 35% บอกมีรายได้เท่ากับรายจ่ายอันนี้โอเคแล้ว balance นะครับแล้วก็อีก 18.7% บอกว่ามีรายได้นะครับมากกว่ารายจ่ายนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วเปรียบเทียบกับปี 2566 แล้วนะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับ พูดถึงเรื่องของหนี้เนี่ยเป็นไงบ้างก็ปรากฏว่า 46.4% บอกว่ามีหนี้เพิ่มมากกว่ารายได้เพิ่มขึ้นนะครับรองมา 32.3% เนี่ยก็บอกหนี้เพิ่มเท่ากับรายได้นะครับที่เพิ่มขึ้นอีก 21.3% บอกว่าหนี้เนี่ยเพิ่มน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะเกือบทั้งหมดของกลุ่มตัวอย่างหรือ 99.7% บอกว่าครัวเรือนของตัวเองเนี่ยมีหนี้สินคือมีหนี้สินนะครับทุกครัวเรือนเนี่ย 99.7% มีเพียงแค่ 0.3% ของผู้ตอบแบบสอบถามเท่านั้นที่บอกว่าครอบครัวของตัวเองไม่มีหนี้สินโอ้โหยังมีด้วยเหรอนะครับทีนี้ ประเด็นก็คือนะครับบอกการแก้ปัญหากลุ่มตัวอย่างในกรณีที่รายได้ไม่พอรายจ่ายทำไงอันดับหนึ่งเลยก็บอกว่ากู้ยืมจากแหล่งต่างๆอันดับที่2ก็คือประหยัดแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายเอาส่วนอันดับที่3บอกอันนี้ดีหน่อยนะครับดึงเงินออมออกมาใช้แล้วก็อันดับที่4บอกหารายได้เพิ่มเติมนะครับถามจะหายังไงในรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องไปสอบถามก็ดูนะว่าจะต้องลงลึกในรายละเอียดอีกว่าหาได้ยังไงเนี่ยนะครับรายได้เพิ่มเนี่ยส่วนในกรณีที่ใช้วิธีกู้ยืมเนี่ยนะครับกลุ่มตัวอย่างนิยมใช้วิธีการกดเงินสดจากบัตรเครดิตมากที่สุดรองมาคือกู้จากธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารเฉพาะกิจอันนี้กู้ได้เหรอนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือจำนำทรัพย์สินกู้สหกรณ์แล้วก็หยิบยืมจากญาตินะอย่างไรก็ตามนะครับดร.ธนวัฒน์ พรหมวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกนะครับบอกว่าไอ้หนี้ครัวเรือนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสินเชื่อจากนอกระบบเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบเลยทำให้ตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีสัดส่วนต่อ GDP สูงขึ้นไงแต่มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะเพราะว่านะครับไอ้ตรงนี้การที่ดึงหนี้นอกระบบเข้ามาในระบบเนี่ยมันสามารถช่วยลดดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้นอกระบบได้จากเดิมเนี่ยต้องชำระอัตรา 10% ต่อเดือน 20% ต่อเดือนเนี่ยอันนี้ลงมาอยู่ประมาณสัก 3% ต่อเดือนเท่านั้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลยังมีนโยบายในการพักชำระหนี้แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นเพื่อที่จะลดการพึ่งพาเงินนอกระบบอย่างไรก็ตามการมีหนี้ครัวเรือนสูงเนี่ยนะครับอยู่ในระดับสูงเนี่ยดร.ธนวัฒน์อาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าไม่ได้แปลว่าประเทศจะเคลื่อนไม่ได้นะเพราะสภาพัฒน์เนี่ยเคยบอกไว้นะตัวเลขหนี้สาธารณะที่มากกว่า 80% GDP เนี่ยไม่ได้มีข้อระบุว่าเป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจสำคัญที่สุดก็คือหากการเป็นหนี้เนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์โภคผลให้กับประชาชนได้นะครับเช่นหนี้เพื่อการลงทุนประกอบอาชีพหนี้เพื่อซื้อความมั่งคั่งในครอบครัวเช่นซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยนะครับอันนี้โอเคนะครับอย่างไรก็ตาม ตรงนี้เนี่ยบอกเป็นหนี้แล้วช่วยทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดังนั้นปัญหาหนี้ครัวเรือนจึงไม่ใช่ปัญหาที่บั่นทอนเศรษฐกิจเพียงแต่มีผลทางจิตวิทยาเนื่องจากหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นจำเลยนะครับจากมุมมองที่ว่าเมื่อหนี้ครัวเรือนสูงประชาชนจะไม่มีความสามารถกู้ใหม่ได้หรือไม่สามารถบริโภคได้เต็มที่อย่างที่บอกครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับบอกว่าศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินนะบอกว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยคือปี 2018 เนี่ยมีโอกาสที่จะขยายตัวได้ 3.5 นะครับ 3.5 ถึง 4% ส่วนหนึ่งมาจากโมเมนตัมในช่วงปลายปีนี้ก็คือจากแรงขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลกำลังจ่ายเงินก้อนแรกกลุ่มเปราะบางในเดือนนี้แล้วก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลตรุษจีนวาเลนไทน์และก็สงกรานต์ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่ดอกเบี้ยโลกเนี่ยเริ่มลดลงแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเศรษฐกิจขยายตัว หนี้ครัวเรือนมันก็จะตามขึ้นด้วยนะครับส่วนมันจะตามไปได้ถึง 3.5 ถึง 4% หรือเปล่าเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันครับพี่ถาครับ
โอ้โหสถานการณ์หนี้ครัวเรือนณตอนนี้เองต้องยอมรับว่ามันก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ต้อม
ครับ
หนักมากหนักมากหนักมาก
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของราคาพลังงานนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาตินำโดยท่านพีรพันธ์เนี่ยนะคะท่านรัฐมนตรีพลังงานเตรียมจะผ่าโครงสร้างราคาน้ำมันล่าสุดเห็นว่าความคืบหน้าของกฎหมายฉบับนี้เดินไปข้างหน้าพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเมื่อวานนี้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยได้มาโพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัวของท่านเนี่ยบอกนะครับถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการร่างกฎหมายหรือว่าตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพลังงานซึ่งจะเป็นกฎหมายใหม่นะครับอันนี้บอกว่าคุณพีรพันธ์ท่านบอกว่ามันจะสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของราคาน้ำมันไม่ใช่การอ้างอิงราคาในต่างประเทศอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งบอกว่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการบังคับใช้จริงเนี่ยนะครับก็จะทำให้ราคาพลังงานถูกลงนะครับทั้งน้ำมันก๊าซหุงต้ม แล้วก็นะครับอันนี้ผมพูดเองนะบอกว่าอันนี้ก็น่าจะส่งผลถึงค่าไฟฟ้าถูกลงด้วยหรือเปล่าต้องไปถามคุณพีรพันธ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามในรายละเอียดของร่างกฎหมายที่คุณพีรพันธ์กำลังดำเนินการอยู่นะครับสาระที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือจะมีการกำหนดให้ผู้ค้าน้ำมันนะครับมีการปรับเปลี่ยนราคาได้เพียงละ1ครั้งเท่านั้นก็คือปรับเปลี่ยนได้ประกาศราคาขึ้นลงได้เนี่ยแค่เดือนละครั้งแทนที่บอกพรุ่งนี้น้ำมันลงนะครับมาลื่นนะครับน้ำมันขึ้นมาเลื่อนน้ำมันลงได้ต่อเลยไม่เอาแล้วต่อนี้เดือนนึงประกาศได้แค่ครั้งเดียวนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะมีการเปิดเสรีให้กับผู้ประกอบการขนส่งผู้ให้บริการสาธารณกุศลรวมไปถึงสหกรณ์การเกษตรการประมงสามารถจัดหาน้ำมันมาใช้ได้เองโอ้โหอันนี้สนุกละนะครับงามแสงเดือนแน่ๆรวมทั้งนะครับการกำกับดูแลการติดตั้งระบบโซล่าร์ไฟฟ้าโซล่าบนหลังคาบ้านนะครับหรือว่า solar rooftop นั่นแหละนะครับนอกจากนี้รัฐมนตรีพลังงานยังบอกนะครับบอกว่าได้มีการเรียกประชุมผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วก็ด้านพลังงานนะครับเพื่อตรวจทางรายละเอียดของกฎหมายกำกับดูแลการประกอบกิจการน้ำมันที่คุณพีรพันธ์เนี่ยท่านยกร่างขึ้นมาในเบื้องต้นเนี่ยทั้งหมด180 มาตรากฎหมายฉบับนี้จะกำหนดให้การปรับราคาน้ำมันทำได้เดือนละ1ครั้งอันนี้ย้ำอีกนะไม่ใช่ปรับทุกวันและให้ปรับราคาตามความเป็นจริงของต้นทุนน้ำมันนะครับโดยจะมีการนำระบบ cost นะครับ cost plus นะครับก็คือต้นทุนบวกบวกเนี่ยนะครับระบบคิดราคาตามต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยเข้ามาใช้แทนการอ้างอิงราคาน้ำมันจากต่างประเทศแล้วก็จะกำกับดูแลไปถึงเรื่องการจำหน่ายก๊าซ